สวัสดีครับสำหรับโปรแกรม พี แอล ซี ในครั้งนี้เราจะลอง ใช้งานฟังก์ชันในกลุ่มของ Counter และก็ Comparison คือตัวนับและตัวเปรียบเทียบ โดยจะนำโค้ดของ ระบบเปิดปิดประตูอัตโนมัติ ที่เคยทำมาก่อนหน้านี้แล้วมา modify โดยการนับเราจะนับจำนวนครั้งที่ Safety Safety นะครับ Safety Pressure Sensor ตัวนี้ทำงาน ที่ ไอ สี่ ตรงนี้ ว่า นับจำนวนการชนนะครับว่า มีการชนเกิดขึ้นบ่อยแค่ไหนอย่างนี้นะคล้ายๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีสวิตช์เคลียร์ต่อกับ ไอ ห้า ตรงนี้อันนี้เราเพิ่มเข้าไปใหม่นะที่ ไอ ห้า นี้เพิ่มเข้าไปจากของเดิม เพื่อใช้เคลียร์ค่าเคาน์เตอร์ แล้วก็ทาง output ตรงนี้ก็จะมี คิว สาม คิว สี่ นี่ ก็จะเป็นตัว แสดงผลนะครับเป็นหลอดไฟแสดงผลเป็น compare match หนึ่ง ก็คือเมื่อเปรียบเทียบกับค่าที่เราตั้งไว้แล้วเกินกว่าค่านั้นก็จะแสดงผลออกมา ส่วน คิว สี่ เนี่ยก็คล้ายกัน แต่จะเป็น compare match หมายเลขสอง ซึ่งจะ เปรียบเทียบกับ ค่าที่เราตั้งไว้หมายเลขสองนะครับอันนี้เราจะลองทำทำแบบนี้ดูก่อนนะโดยพื้นฐาน นะโดยเบื้องต้นก่อน แล้วเราเข้าไปที่โปรแกรมนะครับเราเปิดโปรเจกต์เดิมขึ้นมา ตอนนี้ผม Copy มาอีกโฟลเดอร์หนึ่งนะครับทำสำรองไว้ไม่ให้แก้ไขของเดิมแล้วก็ Copy โฟลเดอร์เดิมแล้วก็สร้างโฟลเดอร์ใหม่นะ แต่ใช้โค้ดเดิม อันนี้เป็นโค้ดที่เราเคยทำ เป็นประตูรั้ว ที่กล่าวถึงเมื่อกี้ ก็จะเพิ่ม Clear Switch เข้าไป อีกตัวหนึ่ง ที่ Input นะแล้วก็ ทาง Output เราก็จะมี ตัว Compare Match หมายเลขหนึ่งนะครับแล้วก็ โอเค แก้ไขก่อน โอเคครับตรงนี้รู้สึกจะไม่ให้เราใส่เครื่องหมายพิเศษ ก็เปิดโปรแกรม OpenPLC พี แอล ซี ขึ้นมานะครับแล้วก็ เข้าไปที่โฟลเดอร์ที่เราเคยทำ โค้ดที่ปิดเปิดประตูรั้วนะครับแต่อันนี้ผม Copy สำเนามาไว้อีกโฟลเดอร์หนึ่งเพราะว่าไม่อยากจะไป ให้โค้ดเดิมมันมันมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ เราเข้าไปดูนะครับ นี่เป็นโค้ดเดิมที่เราเคยทำตอนนั้น ก่อนหน้านี้นะครับ อันดับแรกเราก็จะเพิ่ม Input Output ให้ครบก่อนนะครับในกลุ่มตัวแปรตรงนี้ ก็เป็น Clear Switch นะครับที่ Input แล้วก็มี Compare Match หมายเลขหนึ่งนะ compare match หมายเลขหนึ่งแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็เป็น compare match หมายเลขสองนะครับ ครบแล้วนะครับ จากนั้นก็เซฟไว้ก่อน คราวนี้เราก็มา modify ตัวโค้ดตรงนี้นะครับ เข้าไปที่กลุ่ม standard function standard function block นะครับ จะมี count up อยู่ตรงนี้นะครับ count up ก็คือนับขึ้นนะนับขึ้นครั้งหนึ่ง ตัวนี้เป็น count down นะนับลงครั้งละหนึ่งส่วนตัวนี้จะฟังก์ชันนี้สามารถทำได้ทั้ง count up และ count down ในตัวเดียวกันนะมีสอง input นะครับ ตาม context help ที่ปรากฏข้างล่างนี้ โดยตัวของ count up ลองดูตรงนี้ก่อนนะครับ เขาบอกว่า count up สามารถจะถูกใช้งานเพื่อนับแล้วก็ให้สัญญาณนะคือจ่ายสัญญาณ output เมื่อค่าที่นับถึงค่าที่เราถึงค่าสูงสุดที่เราตั้งไว้นะ โดย output ก็เอา input ก่อนกันแล้วกันนะ input จะมี input ชื่อว่า ซี ยู นะขาย ซี ยู ตรงนี้ แล้วก็ ซี ยู คือใช้สำหรับ count up นะครับ แล้วก็มีตัว R เป็น boolean นะ ตัวนี้เป็นสำหรับ reset นะครับ ย่อจาก reset ส่วนตัว พี วี นี่เป็นค่าที่เราจะเป็นค่า maximum ที่เราจะตั้งไว้ว่าให้ output ทำงานนะ output คือ Q ตรงนี้นะครับที่เราเห็น เมื่อเกินกว่าค่าที่เราตั้งไว้ตรงนี้ ถึงค่าที่เราตั้งไว้ตรงนี้ พี วี นะถ้าจะเป็น present เอ่อ pre preset value นะครับ แล้วก็ ซี วี ตรงนี้คือค่า counter value ก็คือค่าที่มันกำลังนับอยู่นะเป็น output เหมือนกันนะครับ มีสอง output คือ output Q กับ ซี วี ตรงนี้ โดย ซี วี นี่เป็น integer นะครับเราสังเกตค่าค่า ซี วี ตัวนี้จะเป็นตัวแปรชนิด integer นะเดี๋ยวเลือกจำนวนเต็ม อันนี้เราควรดูก่อนที่จะนำไปใช้งานครั้งแรกนะครับ ให้เข้าใจก่อน จากนั้นก็วางลงไปนะครับ เพื่อใช้ในการนับตามที่เราต้องการนะเขาอัพจากนั้นก็ต่อตัว safety sensor ที่เราจะนับจำนวนครั้งที่ประตูเราถูกชนนะครับ เข้ากับขาตรงนี้ของ ซี ยู นะขอเรียกว่าขา ซี ยู แล้วกัน นี้ก็โอเคน่าจะประมาณนี้ จากนั้นตรงขา reset เราก็จะเพิ่มสวิตช์เคลียร์เข้าไป วางสวิตช์เคลียร์นะครับ Clear switch โอเค กดเพื่อจะ reset ค่านับนะ ต่อเข้าไปตรงนี้ จากนั้นเราก็จะเซตค่า preset ตรงนี้ preset value ตรงนี้นะครับ ก็ตั้งอันนี้ขึ้นอยู่กับเรานะขึ้นอยู่กับงานงานของเราผมจะตั้งสักสี่ก็แล้วกันสี่ครั้งนะให้เตือน ลองลองใช้งานดูก่อนนะครับ ถ้าจะใช้งานจริงก็ก็เปลี่ยนได้นะ จากนั้นก็จะมี output ออกมาที่ Q กับ ซี วี นะ Q เราก็จะไปแสดงที่ compare match หมายเลขหนึ่งนะ compare match หมายเลขหนึ่ง อ่าก็เพิ่มคอยตรงนี้เข้าไป อืม เดี๋ยวก่อนครับรู้สึกสายจะ อืม ลบก่อน อ่าประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมี output เป็น counter value ตัวนี้คือค่าที่กำลังนับปัจจุบันใช่ไหมครับ ที่จริงเราเอาไปใช้จุดอื่นอีกก็ได้นะ เดี๋ยวเราลองใช้ดู โดยตัว ซี วี นี่ผมจะนำไปเก็บไว้ใน ตัวแปรอีกตัวหนึ่งนะ เดี๋ยวขอประกาศตัวแปรเพิ่มก่อน เป็น ตัวแปร memory เอ็ม สิบ ก็แล้วกันนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับเราจะตั้งชื่อตรงนี้นะครับ จากนั้นก็เลือกชนิด ซึ่งเมื่อกี้เราดูใน help ละ ตรงนั้นบอกว่าเป็น integer นะครับ เลื่อนขึ้น เลือกเป็น integer นะครับ ให้ตรงกับที่ ตัวเขาอัพตัวนี้ใช้อยู่นะครับ จากนั้นก็นำมาวางนะครับ ตัวแปรตรงนี้นะครับ เลือกเป็น เอ็ม สิบ เป็น output นะครับ เพื่อจะรับค่าเข้าไปเก็บ ที่จริงตัว เอ็ม สิบ นี้ก็เป็นทั้ง input output แหละครับ แล้วแต่เราเลือก ถ้าเป็น output ก็หมายถึงรับค่าจาก รับค่าจากเคาน์เตอร์นะครับ นำไปเก็บไว้ใน เอ็ม สิบ อย่างนี้นะครับ จากนั้นเราจะนำค่า เอ็ม สิบ ที่ได้ไป เปรียบเทียบนะเราจะลองใช้ตัวเปรียบเทียบดู แต่ก่อนไปเดี๋ยวเราพูดตรงนี้นิดหนึ่งคือ compare match ตัวนี้นะครับ จะ ทำงานคือถ้าเป็นหลอดไฟก็จะสว่าง เมื่อค่าที่นับถึงค่าที่เราตั้งไว้คือ สี่ นะครับ เพราะใน help นี่บอกว่า เมื่อค่าที่นับถึงนะถึงค่า reach reach maximum ก็คือเมื่อถึงค่า สี่ ที่เราตั้งไว้ เอาละเดี๋ยวเราวางตัวเปรียบเทียบลงไปก่อนนะครับ เลื่อนนี้ อยู่ในกลุ่ม compare นะครับ กลุ่ม comparison อยู่ตรงข้างล่างตรงนี้ ก็มีให้เราเลือกหลายแบบนะครับ ตรงนี้คือมากกว่านะ เปรียบเทียบให้ output ทำงานเมื่อมากกว่า เปรียบเทียบตรงนี้เป็นเปรียบเทียบเมื่อค่าเท่ากันนะ equal นะครับ เอา greater ตัวนี้เป็น greater than or equal นะครับ ส่วนตัว อี คิว นี่คือ equal นะครับ คือเท่ากัน ตัวนี้คือเท่ากันหรือเท่ากับค่าที่ตั้งไว้หรือว่า มากกว่านะ อาจจะไม่ใช่ค่าที่ตั้งไว้ก็ได้นะครับ ค่าสองค่านะ ตัวนี้ก็เป็นเมื่อเท่ากับเมื่อเท่ากันนะเมื่อค่า input เท่ากัน ส่วนตัวนี้ก็เป็น lesser than ก็น้อยกว่านะ ตัวนี้เป็นน้อยกว่าหรือเท่ากับ lesser than or equal นะครับ ส่วนตัวนี้คือ not equal คือไม่เท่ากันนะ ถ้า input ไม่เท่ากันก็ให้ output ทำงาน นั้นเราจะลองใช้ตัว greater or equal ตัวนี้นะครับ คือถ้ามากกว่าหรือเท่ากับให้ output ทำงานนะนำมาวางก่อน ลองใช้สักตัวก็แล้วกันนะ ลองใช้ดู วางตรงนี้เรียบร้อย จากนั้นเราจะนำค่า เอ็ม สิบ มาเปรียบเทียบกับค่าที่เราตั้งไว้นะ เราจะขอ copy ตรงนี้มา เราจะตั้งคนละค่ากันแล้วกันนะ จะได้เห็นความแตกต่าง ลองเลขสองก็แล้วกันนะครับ ถ้ามากกว่าเท่ากับสองให้ output ทำงาน เราใช้ เอ็ม สิบ ใช่ไหมครับ เอ็ม สิบ เราก็อาจจะ copy ตัวนี้มาก็ได้ หรือสร้างใหม่ก็ได้นะครับ อาจจะ สร้างใหม่ เอ็ม สิบ เลือกเป็น เลือกเป็น input นะครับ จะต่างกันนะ input ก็เอาไปต่อ input นี้ แล้วก็ต่อเข้าไปตรงนี้นะครับ โดยการเปรียบเทียบนี้ก็จะเอาตัว in หนึ่งนะเป็นตัวตั้งนะครับ input in หนึ่งตัวนี้ ตั้ง แล้วก็เปรียบเทียบกับ input in สอง แล้วให้ output มาตรงนี้ ตรงตรงขา out ตรงนี้ แต่ความเป็นจริงถ้าเราดูดีก็จะเห็นว่าที่จริงเราสามารถต่อสายเนี่ยตรงมายัง ตัวเปรียบเทียบ greater or equal นี้ได้นะครับ ก็ก็ทำได้เหมือนกันนะครับ แต่กรณีที่โค้ดเราอยู่ไกลๆกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือเราต้องการจะให้เก็บไว้ในตัวแปรไปใช้หลายๆที่ เราใช้ก็สะดวกดีนะครับ ใช้ตัวแปรก็สะดวก จากนั้นก็ ทำ output compare match สอง Copy ตรงนี้ก่อน ตรงนี้ยังไม่มาเลย ดู ก็เปลี่ยนตัวนี้เป็น compare match สองซะ เรียบร้อยนะครับไม่ไม่ซ้ำกัน ถ้าดูตามโค้ดเราลองซิมดูในความคิดเราก่อนก็จะเห็นว่า ถ้าค่านับตัวนี้ ของเคาน์เตอร์ตัวนี้ ถึงค่าสองหรือมากกว่าสอง output compare match สองก็จะทำงาน แต่ถ้าเกิด count up ของเราตัวนี้ นับไปถึงค่าที่ตั้งไว้คือสี่ output compare match หนึ่งก็จะทำงานสรุปก็คือถ้าถึงสองตัวล่างทำงานนะครับ compare match สองถ้าถึงสี่ compare match หนึ่งทำงาน แล้วก็ถ้าเราเคลียร์ ค่าสวิตช์ตรงนี้ reset ไปค่า count up ตรงนี้ก็จะกลายเป็นศูนย์นะ ซี วี ตรงนี้เป็นศูนย์ ศูนย์เพราะฉะนั้น compare match นี่ก็ compare match มันก็จะดับไปนะก็จะหยุดทำงานนะหยุดทำงานทั้งสองตัวเลยนะเพราะค่านับกลายเป็นศูนย์ ลองซิมดูนะครับไม่แน่ใจว่าจะมี error หรือเปล่านะ รอสักครู่ อ่าน่าจะ compile เสร็จแล้วเราลองดูใน debugger นะครับ เดี๋ยวเราวางตัว เอ็ม สิบ มาไว้สังเกตค่า ทางฝั่งนี้นะครับฝั่งมอนิเตอร์ เอ็ม สิบ นี่นะครับตอนนี้เป็นศูนย์อยู่นะในนี้ก็เห็นเหมือนกันนะก็ดูได้เหมือนกัน จากนั้นเราลอง เออผมคงไม่ไปทำตรงปิดเปิดประตูตรงข้างบนนะครับจะลองกดตัว safety sensor นี่เลยนะจะได้จะได้ ไม่ต้องรอข้างบนนะอันนี้แต่ในความเป็นจริงมันก็ทำได้เหมือนกันแหละถ้าจะทำนะครับ โอเคลอง force true เห็นว่านับขึ้นหนึ่งนะครับ ก็เป็น force false นะ เพราะว่าตัวนี้ทำงานขอบขาขึ้นนะครับตามสัญลักษณ์ตรงนี้จะเห็นได้มีลูกศรชี้เข้า force true force false ก็เป็นสองนะครับ พอเป็นสองปุ๊บเราจะเห็นว่า compare match หนึ่ง อ่ะ compare match สองนี้ทำงานแล้วเห็นไหมเพราะว่าเปรียบเทียบแล้วมากกว่าเท่ากับสองที่เราตั้งไว้ตรงนี้ อ่าเราก็นับต่อนะครับ force true แล้วก็ false สามแล้วนะตัวนี้ยังไม่ทำงานนะครับ ถ้าถึงสี่ก็ต้องทำงานถึงจะถูกต้อง เรา force true นะครับ ถึงสี่ละเห็นจะเห็นว่าตัว compare match หนึ่งทำงานละ ก็ force false ไป เดี๋ยวลองเคลียร์นะครับให้ครบกระบวนการ force true แล้วก็ false ถ้าเรา force true ตรง clear ค้างไว้นะเรากดแช่ไว้สมมุตินะครับ แล้วเรา ลองให้นับนะครับ เจนว่าค่านับไม่ทำงานนะเพราะขา reset นี่ทำงานด้วย logic หนึ่ง นั่นก็ต้องเป็น force false เสมอนะครับ หลังจากเคลียร์แล้ว อลองดูอีกครั้งหนึ่ง ทำงานแล้วนะครับ compare match สอง อ่า สี่นะทำงานตามปกติ แล้วก็เคลียร์ โอเคครับตอนนี้ก็ลองนำไปประยุกต์ใช้งานดูนะครับ เอ่อถ้าเราความจริงเราจะนำตัว output Q ของเข้า up ตัวแรกเนี่ยเอาไปเข้าตัวเข้า up หรือเข้า down หรือเข้าเข้า down ตัวอื่นอีกก็ได้นะครับ ก็ก็โยงตรงนี้ไปก็ได้นะครับ หรือจะใช้ contact ของตัว compare match หนึ่งตัวนี้มานับต่ออีกก็ได้ กรณีที่ต้องการนับที่ซับซ้อนกว่านั้นนะที่ที่มันเชื่อมโยงกัน นี่ก็ลองทำดูนะครับ ถ้าว่างก็ลองทำกันดู แล้วพบใหม่ในคราวหน้านะครับ สวัสดีครับ